สวัสดีครับพี่น้องปองไป เอฟ ซี ของสวนองุ่นสุปรียาครับ คือมื้อนี้ โดนเติบแล้วบ่ได้เว้าบ่ได้จากันนะครับบ่ได้อัพเฟซบ่ได้อัพข้อมูล มื้อนี้สิพาพี่น้องปองไปมาเบิ่งกัน องุ่นขาดน้ำครับ วิธีวิธีสังเกตง่ายๆ ถ้าองุ่นเขาออกลูกแล้ว ซึ่งบ่แนะนำด้วยครับว่าไม่ควรที่จะให้ให้เขาขาดน้ำครับ มาจับเบิ่งลูกองุ่นนี่ครับมันสินิ่มครับ นี่เพราะว่ามื้อนี้วันที่สี่เมษาครับ เมษสี่เมษา อากาศร้อนครับ แล้วก็ เจ้าของสวน <laughs> ก็มีภารกิจนู่นนี่นั่นครับก็เลยบ่มีเวลาได้มาหดให้เขาให้ตรงตรงเวลาไหมครับ หดน้ำอย่าลืมนะครับเด้อรดน้ำ ก่อนเก้าโมงครับ ถ้าถ้าบ่ได้อีหลีก็ อย่าให้เกินสิบโมงครับอย่าให้เกินสิบโมงเช้า เพราะว่าหยังเพราะว่า อ่าหลังจากนั้นปากใบเขาสิปิดไหมครับเขาสิปิดปากใบ เขาสิดูดน้ำไปแล้วก็บ่มันบ่ส่งผลหยังต่อต่อ ต่อผลเท่าไหร่แต่จริงๆก็ได้อยู่แต่ว่ากะกะถ้าเฮาบ่มีอีหลีก็ได้เยอะเกินไปก็ได้ คือหมายความว่าไม่ควรจะเกินเก้าโมงครับสักเก้าโมงเช้าครับช่วงเช้านะถ้าช่วงแลงก็บ่ บ่ได้นำครับแต่ว่าครับมันเป็นเป็นไปบ่ได้นะเพราะว่าบางทีเฮาเฮ็ดงานกลางช่วงนั้นช่วงแลงเฮาก็มาให้นี่ครับช่อนี้ช่องามที่สุดของของสวนตอนนี้ นี่ครับ บีบเบิ่งสิรู้เลยว่ามันนิ่มครับมันนิ่ม มีผลเสียบ่ครับเสียบอกยากมากเลย เสียไปยากมากเลย เพราะว่าองุ่นเขาสิบ่เติบบ่บ่โตไหมครับบ่ขยายไหมเขาขาดน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจังหวะนี้พี่น้องป้องปายอย่าลืมครับอย่าให้ขาดน้ำแท้ๆถ้าถ้าเขามีเวลาเนาะ ให้เขาเปิดใส่ไว้เปิดใส่รองนี่ไว้ก็ได้ครับนี่ สูบใส่รองไว้เลยครับสูบใส่รองไว้ก็เลยเพราะว่าตอนนี้รากรากเขาอยู่พี่แล้วรากเขาบ่อยู่ใกล้ต้นนะครับรากเขาอยู่พี่แล้ว ถ้าเขามีเวลาเดี๋ยวเขาก็สูบน้ำใส่ร่อง ปิดไฟปิดท้ายสวนหัวสวนไว้ปิดหัวหัวหัวรองท้ายร่องไว้ นะครับสูบน้ำใส่ให้มันเต็มนะครับ บางทีอาทิตย์หนึงอาทิตย์ละครั้งก็ได้หรือว่าหามือต่อครั้งก็ได้ อันนี้จะได้ผลผลมากกว่าที่เขาใส่สปริงเกอร์ครับ แต่ว่าพอนี้มันก็ธรรมดาคือยังผมมันเวลาเนาะ แต่ก็ไปนู่นนี่นั่นนะครับ เราสิลาออกกับกล้าลาออก <laughs> นี่ขอเสียครับเสียดายเสียดายอีหลีเด้มีผลกระทบมีมีผลกระทบบางอย่างหลายเลยครับ พออย่างแล้วพี่น้องที่สวนองุ่นนะครับเด้อ อ่าสังเกตว่าว่าทางภาคกลางเขาเจ้าร่ององุ่นเนี่ยเขาเจ้าที่เป็นร่องร่องกลางที่เป็นเป็นเป็นร่องน้ำเลยแหละครับเป็นร่องน้ำเลย แล้วก็จะใส่เป็นเรือไหมครับเป็นเรือเป็นเรือหดน้ำนะครับ สูบขึ้นมาใส่หากซึ่งจริงๆแล้วหากหากเขาก็อยู่น้ำอยู่แล้ว อันอันแต่นี่เขา นี่สิแหละครับโอ้ยเวลาเขานะครับ ก็บอกกับพี่น้องปองไปไว้ให้ทราบไปเนาะครับที่ที่ต่อไปก็คือสำคัญต่อไปคืออย่าอย่าอย่าให้ขาดน้ำไปได้ครับนี่เห็นนิ่มเลยครับหูสึกได้เลย เออใจแป้วเลยครับ ใจแป้วเลย แล้วก็ แมงกินูนครับจริงๆจริงๆแมงแมงกินูนอันแมงกินูนแดงครับ นี่ใบสอยเบิดครับนี่ เขาเขาป้องกันบ่ทัน อันนี้เซวินครับเบซินแปดเซวินแปดห้าดีที่สุดครับยี่ห้ออย่างอื่นก็แล้วแต่แต่ว่าผมใส่เซวินครับ นี่เห็นบ่ใบสอยเบิร์ดครับ ผลเสียด้วยครับนี่ผลเสีย ผลเสียบ่ย่างคักเลยครับ องุ่นบ่โตบ่เจริญไงครับ เดี๋ยวสิมื้อแรกก็สิพ่นอยู่ที่ว่าขี่องุ่นยังไอ้ขี่แม่งกันกินนู่นยังอยู่อยู่ครับนี่ จริงๆแล้วเขาซื้อของเขาคือด้วงกุหลาบครับ ว่าไม่นด้วงกุหลาบ ซื้อในทางวิทยาศาสตร์เนาะแต่ว่าทางเอิ้นเอิ้นกินนู่นแต่ไม่กินนู่นแดงครับมันตัวน้อยแต่ว่าอำนาจการทำลายสูงอีหลี ครับสวัสดีครับ